สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องพ้อกันอีกแล้วกับปฏิญญาพาเพลิน คือเก่าแหละเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> พี่น้องข่อยหัวก็สิเลิกงานมื้อนี้ ก่อนอื่นข่อยเอาซี่ข่อยสวัสดีปีใหม่สุผู้สุคนนะพี่น้องเด้อมื้อนี้วันที่สามบ่ทันได้บ่ทันได้ลาไปดอกเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีมื้อดีมื้อนี้ก็ยังทันอยู่สวัสดีปีใหม่สำหรับทุกคนเพื่อนเพื่อนชาว YouTube แล้วก็เพื่อนเพื่อนทุกคนทั่วโลกนะพี่น้องเนาะข่อยสวัสดีปีใหม่พี่น้องข่อยเลิกงานมากะ ตอนนี้ก็สองทุ่มสี่สามทุ่มแล้วพี่น้องเนาะพี่สาว แม่ข่อยฝากของมากับพี่สาว พี่สาวกลับบ้านตั้งแต่ปลายปลายปีพอพี่น้องวันที่ยี่สิบห้าพอกลับบ้านยี่สิบห้าหรือยี่สิบเจ็ดนี่ละแล้วก็หัวกะมาเมื่อนี้วันที่สามนะพี่น้องเนาะแม่ข่อยฝากของมาให้ลูกพี่น้องเขากลับบ้านบ่ได้เนาะโควิด โควิดกลับบ้านไม่ได้ กลับบ้านบ่ได้เขาก็เลยแม่ข่อยย่านลูกอึด แนวอยู่แนวกินพี่น้องก็เลยฝากของมาให้มาเบิ่งกันว่ามีหยังแน่นะพี่น้องเนาะ <laughs> มื้อนี้เฮาสิมาเว้ากันซื่อๆนะพี่น้องข่อยบ่ได้กินสู้เด้อพี่น้องมื้อนี้นี่แหมข่อยเฮาสิมาเบิ่งกันแล้วฝากมาให้หลายอยู่พี่น้องเอ้ยข่อยก็สิกินเป็นเดือนพุ่นล่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาต้องประหยัดเนาะโควิดบ่รู้ว่างานน่ะก็คือว่าบ่รู้ว่าเขาสิล็อกดาวน์มื้อใดพี่น้องเอ้ยบ่รู้ว่าสิได้เฮ็ดการเฮ็ดงานฮอดมื้อใดเนาะจักว่าสิได้หยุดยามใด เบิ่งแม่ข่อยฝากของมาให้ข่อยสิพามาเบิ่งพี่น้อง <laughs> เนี่ยทั้งหลังนี่แม่นเบิดเลยพี่น้อง <laughs> ทั้งหลังแม่นเบิดเอาข่อยสิให้เบิ่งก่อนว่ามีหยังแน่นะพี่น้องเนาะนี่แหมเห็นบ่เห็นบ่หม่ำชัยภูมิพี่น้อง อันนี้น่าสิเราเฮ็ดเองมั้งเนี่ยขั้นเฮ็ดเองพี่น้องนี่แหมพกละร้อยเด้เนี่ยพี่น้อง นี่หม่ำชัยภูมิพี่น้องกำลังเป็นมื้อใหม่ข่อยสิกินข่อยสิพากินหม่ำเด้อพี่น้องเด้อนี่หม่ำหม่ำชัยภูมิหม่ำชัยภูมิมีทั้งเบิดแปดพกพี่น้องนี่หม่ำชัยภูมิที่แม่ข่อยส่งมาให้ข่อยสิพามาเบิ่งว่ามีหยังแน่อันนี้หมักม่วงดองพี่น้องหมักม่วงบ้านข่อยเอิ้นหมักม่วงเดือนเจ็ดหมักม่วงมันนั่นล่ะหมักม่วงเดือนเจ็ดดองพี่น้องนี่ดองใส่โอ่งไว้โอ่งนึงพี่น้องนี่ฝากมาให้ลูก <laughs> สามถุงพี่น้องนี่สามถุงนี่ข่อยกินบ่เบิดข่อยสิเฮ็ดแช่อิ่มกินเอาพี่น้องนี่เห็นบ่มะม่วงดองสามถุงเบิ่งแล้วเก็บผักเก็บหญ้ามาให้ข่อยเด้อพี่น้องย่านลูกบ่ได้กินมะกอเด้อพี่น้องนี่มะกอสุก <laughs> หน่วยบักใหญ่แม่พ่อใหญ่กว่าหัวข่อยอีก <laughs> มะกอสุกกับมะกอตำส้มพี่น้องนี่ถุงบักใหญ่เลยเบิ่ง แล้วก็มีหยังนี่อันนี้หยัง ดอกแคพี่น้อง นี่ดอกแคถุงหนึง <laughs> ดอกแคฝากมาให้ลูกเบิ้งอันนี้หมักแตงสร้าง หมักแตงสร้างนี่พี่น้องถุงหนึงหน่วยบ่งามดอกหน่วยคุรูขี้หลี เบิ้งไข่เบิ้งอีกตอนนั้นนี่ยัง โอ้พี่น้อง มะเขือ มะ มะเขือคืนพี่น้องทั้งคืนทั้งบ่คืนนี่สมกันอยู่พี่น้องเอ้ย หลายโพด อันนี้แม่นหยังเนี่ยข่อยเบิ้งกัน อันนี้ต้นหอมพี่น้องต้นหอมห่อใส่ใบตองมาให้ลูกพร้อมย่านมันเหี่ยว อันผักชีต้นหอมพี่น้อง เบิ้งข่อยวิจัยเบิ้งทั้งนี้ก่อนวันนี้อย่างแน่ <laughs> ฝากมาให้ลูกแม่ข่อยสิกินเบิดบ่พี่น้องโอ้ยเบิ้งหมักขี้เคี้ยน้อยพี่น้อง หมักขี้เคี้ยน้อยแม่ ตำส้มแซ่บๆเด้นี่พอถุงบักใหญ่อันนี้น่ะสิโลกว่าพุ่นล่ะพี่น้องนี่ หมักขี้เคี้ยน้อยก็ฝากมาให้หมักพริก อันนี้หมักพริกถุงนึงหมักพริกแพงแพงพี่น้อง หมักพริกแพงอันสิบบาทได้ประมาณเม็ดละบาทอะพี่น้องหมักพริกอะแพงคักอันนี้อันนี้หมักพริกหลอนี่พี่น้อง <laughs> หมักพริกกันเผ็ดๆนะพี่น้องหมักพริก หมักพริกเผ็ดๆเบิ่งมีอย่างอีก อันนี้หยังเนี่ย อันนี้หอมแดง หอมแดงถุงนึงอันนี้ข่อยสิข่อยสิปลูกหน้าบ้านพี่น้องข่อยอยากปลูก ข่อยว่างแล้วช่วงเนี้ยข่อยปลูกได้ ข่อยปลูกได้เบิดเลยเบิ่งอันนี้แม่นหยังโอ้พี่น้องเอ้ย หมักม่วงกวน อันนี้ก็สิสามโลพุ่นล่ะพี่น้องนักๆนี่หมักม่วงกวนสามโล ปาดของกินข่อยไหม อันนี้แม่นหยัง โอ้พี่น้องเอ้ยอยู่บ้านข่อยเอิ้นมันตีนหมี นี่มันม่วงพี่น้อง บ้านข่อยเอิ้นมันตีนหมีเนี่ยข่อยสิเฮ็ดหวานเด้อนี่ข่อยสิเฮ็ดขนมหวานสู่พี่น้องกินนี่เนาะ สามหัวพี่น้องหัวหนึ่ง มันตีนหมี <laughs> หลายคักหลายแน่เบิ่งฝากมาให้ลูกแต่ข่อยสิกินเบิดบ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งมีหยังอีก หน่อไม้พี่น้อง นี่ เห็นบ่หน่อไม้ ฝากหน่อไม้มาให้ข่อยอันนี้บ่ได้มาให้กินเด้กินพร้อมล่ะพี่น้อง ฝากมาให้ข่อยขายแหม่ <laughs> ถุงละสี่สิบบาทเด้พี่น้องนี่ ผู้ใดสนใจก็สั่งได้เด้อนี่ถุงละสี่สิบ นี่ ถุงละสี่สิบฝากมาให้ข่อยประมาณเด้อข่อยข่อยกะโดยประมาณเด้อพี่น้องว่ามันจะถุง สี่ อยู่นี่ก็สิประมาณสามสิบพี่น้อง สามสิบ สามสิบถุงถุงละสี่สิบบาท อยู่นี่อีกถุงนี่อีกสามสิบพี่น้องนี่ สะ ขอว่าประมาณสามประมาณสามสิบสามสิบ แล้วก็ถุงนี่กับน้องไม้อีกพี่น้องสามถุง ฝากมาให้ลูกขายประมาณร้อยถุงพี่น้อง <laughs> คนก็สั่งดีดีน้องไม้ก็ได้ ข่อยขายถุงละสี่สิบบาทเนี่ยแม่ข่อยฝากมาให้ร้อยถุงพี่น้อง ข่อยก็สิขายหน่อไม้นี่ล่ะส่งเงินไปให้เราเนาะ <laughs> ร้อยถุงก็ได้เงินอยู่เด้อเท่าใดเหรอ ร้อยถุงก็ได้อยู่เด้อสี่ห้าพันผลนี้นะพี่น้องค่ะว่าร้อยกว่าถุงผลละ เบิ่งข่อยสิพามาเบิ่งใกล้ๆอีกพี่น้องมีอย่างอีกเนี่ย ขยับหยับกันเด้อขยับกล้อง หยับมาน้ำข่อยก็ได้ <laughs> พี่น้องโอ้ ขากล้องข่อยก็สิล่มเว้ยเบิ่งเบิ่งมันมีอย่างเนี่ย พี่น้องเอ้ยข้าวเจ้า เห็นบ่ เนี่ย ข้าวเจ้าเม็ดงามงามพี่น้อง ข้าวเจ้าก็สิประมาณสามสิบโลนี่ เบิ่งถุงเอาแล้วกัน ถุงยูเรียไง เนี่ย ข้าวเจ้าสามสิบโลพี่น้องข่อยกินอยู่เครื่องปีพุ่นละข่อยว่านี่ แล้วก็มีข้าวเหนียวพี่น้องเห็นบ่ ข้าวเหนียวนี่ก็สิประมาณอันนี้อันนี้ก็สิสามสิบโลพี่น้องนี่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวสามสิบข้าวเจ้าสามสิบพี่น้องเอ้ย ข้อยบ่ได้ซื้อกินดอกโควิดปีนี้ ข้อยก็สิกินอัน ตั้งแต่ของแม่ข่อยส่งมาให้นี่ล่ะนะพี่น้องเนาะ หัวข่อยขาดบัดที่นี่ กล้องมันบ่ตรง <laughs> นี่พี่น้องทั้งเบิดทั้งมวลเนี่ยเบิ้งเอเล่อยู่จากว่ามันยังต่อหยังบักหลายๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่แหม กะสิเอาข่อยกะสิเตรียมตัวเอาแช่ตู้เย็นไว้บัดที่นะพี่น้อง แช่ไว้กินโดนๆเนาะเฮาเนาะ นี่ข้าวข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็สิได้อยู่เป็นปีพุ่นล่ะพี่น้องข้าวเจ้าก็ข้าวเจ้าข้าวเหนียวเนี่ยก็สิได้เป็นปีพุ่นล่ะค่อยว่า อันนี้ข่อยสิเฮ็ดแช่อิ่มเอาหมักม่วงหมักม่วงดองเฮ็ดแช่อิ่มกิน เนาะพี่น้องเนาะ พอได้มาหากันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ข่อยเอาของที่แม่ข่อยฝากมาให้มาให้เบิ่งว่ามัน หลายหลายพี่น้องเราฝากมาให้หลายคักหลายแน่ยานลูกอึดอยู่ลูกอยากเนาะแม่ก็ได้เนาะ ลูกก็บ่ได้กลับไปหาแม่ดอกพี่น้องย้อนโรคระบาดโควิดเนาะพี่น้องเนาะ โควิดสิบเก้าโอ้ยอยากเข้ากล้องน้ำข่อยพี่น้อง หนูเฮงหนูดัมมี่อยู่ไหนลูก หนูดัมมี่อยู่ไหน หนูเฮง หนูเฮงอยากเข้ากล้องหนูดัมมี่อยู่ไหนมาหามาหาหน่อยสิลูกหนูดัมมี่ บ่มาซ้ำดัมมี่อยู่ใส่ดอกพี่น้อง เอา พี่น้องเอ้ย พอได้มาเยี่ยมมายามกันเนาะพี่น้องเนาะข่อยก็ทุกข์ยากลำบากหลายเฮ็ดแต่การแต่งานหาแต่เงินพี่น้องเอ้ย เฮียนข่อย <laughs> ข่อยบ่ทันได้เมียนหกหกเดือนหนึงแล้วพี่น้องมื้ออื่นวันหยุดข่อยก็สิเมียนเฮียนแล้วก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่พี่สู่น้องกินเดี๋ยวข่อยสิถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็สิ เอาแนวแม่ฝากมาให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆดอกว่ามันมีหยังแหน่มันสิได้กินกุ้มเดือนบ่พี่น้องเนาะ แล้วก็ ข่อยก็สิเดือนนี้ข่อยก็สิบ่ค่อยได้ใช้เงินหลายดอกเพราะว่าอั่น ข่อยหัวก็สิได้คนละครึ่งมา สามพันห้าร้อย ข่อยก็สิใช้คนละครึ่ง นั่นล่ะเดือนน่ะพี่น้องกับกินของแม่ข่อยให้มา อย่างประหยัดเพราะว่ามันเป็นยุคโควิดพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้นั่นข่อยก็สิขอตัวไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องข่อยขอเมียนของก่อน ข่อยเมียนของก่อนใส่ตู้เย็นตู้หยังก่อนเนาะเมียนเมียนเมียนของก่อนเดี๋ยวมันสิเหี่ยวพี่น้องมันสิบ่ได้กินโดน ข่อยก็สิขอตัวลาพี่น้องแต่ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดมื้อนี้ก็ฝากเด้อพี่น้อง ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปฏิญญาพาเพลินคือเก่านั่นละละเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ละ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเดี๋ยวข่อยสิเฮ็ดแนวกินซุมนี้ล่ะสู่พี่น้องกิน ข่อยก็สิทอดหม่ำทอดหยังสู่กินเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องขอตัวแล้ว ขอตัวแล้วเนาะบ๊ายบาย